ขอบคุณผู้สื่อข่าวทุกท่านที่วันนี้มาร่วมสังเกตการณ์นะครับ ผมเองนายอภิชาติ ไพรุ่งเรืองครับประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย สิ่งหนึ่งที่อยากจะมาบอกราชการกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านอัศวินขวัญเมืองท่านได้ประกาศมาบอกว่าต่อไปนี้นับตั้งแต่วันที่1 ธันวาคมเนี่ยท่านจะห้ามรถตั้งแต่6 ล้อขึ้นไปเนี่ยห้ามเข้ากรุงเทพมหานครใน113 ตารางกิโลเมตรนี่ครับ เขามีการกำหนดว่าไม่ให้รถบรรทุกตั้งแต่6 ล้อถึง10 ล้อเนี่ยเข้าไปยังกรุงเทพชั้นในคือ113 ตารางกิโลเมตร ในอดีตยังกรุงเทพชั้นในก็เนื่องด้วยเขามีการวางพื้นฐานโครงสร้างพื้นฐานในที่นี้ก็คือการสร้าง truck terminal ขึ้นมา4 มุมเมืองครับที่ทางกรมการขนส่งทางบกได้สร้างขึ้นมาเพื่อการเองไม่เคยเรียกร้องไม่เคยอะไรเราก็ทำตามเพราะอะไรครับเพราะรัฐบาลได้มีการ subsidize โดยการ support ในเรื่องของสถานที่ ก็คือสถานที่เขาเรียกว่า truck terminal ก็คือศูนย์กระจายสินค้าและอีกอย่างหนึ่งนอกจากศูนย์กระจายสินค้าแล้วยังรองรับไม่สาย 5ก็ยังเจอปัญหาเกี่ยวกับปัญหาของเขตเมืองก็คือกทมนะครับเดี๋ยวไอ้เรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับห้ามรถเข้ากรุงเทพเพียงแต่ผม เกริ่นให้ท่านฟังนะครับ ผมอยากจะย้อนหลังไปเมื่อตอนต้นปี เดือนมกราคมปี 2563 นะครับก็มีการประกาศใช้ที่จะบังคับว่ารถบรรทุกตั้งแต่10 ล้อเมื่อก่อนที่6 ล้อไม่ห้ามนะตั้งแต่10 ล้อไม่ให้เข้าครับแล้วก็คณะกรรมการของสหพันธ์นี่นะฮะได้มีการเดินสายไปร้องเรียน ที่กรมทรัพย์นะฮะ แล้วเราก็ของเกษตรกรก็คือพวกสั่งข้าวพวกเผาเนี่ยยังลอยข้ามมาถึงสิงคโปร์มาเลเซียในเรื่องของ ให้ทางภาครัฐนี่ฮะที่เกี่ยวข้องนะครับได้มีการตั้งหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องตรงนี้จริงๆเลยให้เอานำเอา สามารถที่จะสร้างภาพ ให้ประชาชนได้รู้ก็คือรถบรรทุกแต่สิ่งหนึ่งที่เขามองข้ามว่ารถบรรทุกเนี่ย เราเคยวิ่งวันละ2 เที่ยวขั้นต่ำ แต่สุดท้ายแล้วกำหนดให้เหลือเที่ยวเดียวถามว่าเหลือเที่ยวเดียวตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา ท่านดูสิครับว่าการขนถ่ายสินค้าในช่วงกลางคืนเราจะไปโหลดสินค้าในช่วงกลางคืนเนี่ยมีรถบรรทุกเนี่ย มาจากอะไร รถบรรทุก ทำให้มลภาวะตรงนี้ขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยครับขอเชิญ
สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนครับ ผมพีรพัฒน์จิรวัฒนเอกนายกสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะครับสิ่งที่ผมอยากจะเรียนกับจะสามารถแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ได้หรือไม่ แล้วก็รถบรรทุกเป็นตัวปัญหาในการสร้างฝุ่นวิจัยของกรมทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งทำโดยสถาบัน AIT นะครับ มีการทำวิจัยว่า ใน 2.5% นะครับ มาจากใน การเผา 5% อันนี้มันก็ขัดแย้งกับผลวิจัยจากมหาวิทยาลัยในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย ไม่ว่าจะเป็นของไจก้าหรือแม้แต่ของนาซาเองนะครับ ซึ่งผลวิจัยออกมาชัดเจนว่าการเผาในที่โล่งในช่วงเดือนธันวาคมจนถึงกุมภาพันธ์เนี่ย 50% นะครับ มาจากการเผาซึ่งเป็นอื่นนะครับ เพราะฉะนั้น การที่ผลวิจัยของทางกรมทรัพยากร ออกมาว่า 28% มาจากรถบรรทุกในแสนกว่าคัน ซึ่งในตามความเป็นจริงแล้ว รถบรรทุกที่จดในทะเบียนกทม ทุกคันไม่ได้วิ่งอยู่ในกทมนะครับ จากตัวเลขของกรมการขนส่งเป็นที่ชัดเจนนะครับ รถบรรทุก 10 ล้อที่วิ่งอยู่ในกทมเนี่ยทุกคันติด GPS ซึ่งสามารถ track ได้นะครับ กรมการขนส่ง มันก็เลยทำให้รถบรรทุกกลายเป็นปัญหานะครับในภาคขนส่ง นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมเรียนไปรถบรรทุกที่วิ่งอยู่ในกทมว่า 78,000 คันเนี่ยมันมีบางส่วนที่จอดอยู่เฉยๆ อย่างเช่น 6 โมงเช้าจนถึง 9 โมงพื้นที่กทม เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่ว่ารถบรรทุกจะเป็นปัญหาหลักในการสร้างฝุ่น PM 2.5 ถ้าเทียบกับจำนวนประชากรรถทุกชนิดที่อยู่ในกทมนะฮะกว่า 5 ล้านคัน เราเป็นเพียงเสียดเสี้ยวกับพีเสียหายวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าพันล้าน เดือนหนึ่งผมว่าไม่ต่ำกว่า 30,000 ล้านนะครับต่อเดือนนะฮะ3 เดือนที่กำลังจะกำหนดนโยบาย